เวลาขณะนี้หกนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมสิบสี่ค่ำ เดือนหกปีมะเสงนะครับตอนนี้สามแยกควนบุญหรือสามแยกเต่างอย ถนนสองสองแปดเจ็ดแล้วก็ถนน สองสามสามเก้า กมสี่สิบสี่นะครับส่วนสองสอง แปดเจ็ดนี้หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไป ไปดูฝนนะครับ ตอนนี้สวน พริกมะเขือนะครับก็รับน้ำเต็มๆนะครับวันนี้ ก็จะเข้าไปดูพริกมะเขือ นะครับฝนตก อันนี้สวนพริกนะครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือ ฟ้าฝนวันนี้นะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตก สวน มะเขือนี่ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกล้วยนะครับกล้วย นี่ก็จะเป็นกล้วยนะครับ หน่อกล้วย กล้วยนี่จะมีอยู่สี่แถวนะครับก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนพริกมะเขือนะครับ มาดูน้ำ ไม่ต้องรดน้ำสักห้าวันนะครับนี่ไม่ได้อีกแล้วเนาะ เพราะว่าดินนี้มัน ดูดน้ำเร็วนะครับ ส่วนรางน้ำที่ทำเมื่อวานนะครับ อันนี้รางน้ำที่ทำเมื่อวานนะครับพอดีรับฝนพอดี นี่เป็นรางน้ำ ที่ทำเมื่อวานนะครับ ตกเต็มๆเดี๋ยวไปดูรางน้ำด้านนู้นนะครับ ฝนตกตอนเช้า นี่ก็จะเป็นสามแยก เตางอย หรือสามแยกก้นบุญ ถนนสองสองถนนสองสามสามเก้าจะมาจดถนนสองสองแปดเจ็ด อันนี้นะครับ นี่นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ดนะครับ เส้นนี้มีความยาวจาก อำเภอดงหลวงไปที่บ้านน้อยนาตาลิว ตำบล หนองผือนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปจดที่ถนน สองสองเก้าหนึ่งนะครับ ส่วน ถนนสองสามสามเก้าจะไปจด ที่ถนน สอง หนึ่งสามสกล สมเด็จนะครับจากนี้ไปสี่สิบสี่กิโล จากสามแยกกวนบุญสามแยกเตางอยไป วันนี้ก็ฝนฟ้าวันนี้นะครับ ฝนฟ้าวันนี้นะครับฝนตก ตอนเช้า เดี๋ยวนี้ก็หลังจากตกแรงแล้วก็เริ่มรินนะครับตอนนี้ เริ่มริน นี่นะครับเขาจะเรียกสามแยกเต่างอยนะครับ ห่างจากเต่างอยสิบห้ากิโล นะครับเต่างอยก็จาก สามแยกตรงนี้ไป ไปตามถนนสองสามสามเก้านะครับ เนี่ย ไปตามถนนสองสามสามเก้าอีก สิบห้ากิโลนะครับ ตรงไปนี้ก็จะไป อำเภอดงหลวงนะครับอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร จาก สามแยกเต่างอยหรือสามแยกควนบุญไปก็ ประมาณ ห้าสิบแปด กิโลสี่ร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับฝนยังตกอยู่ อยู่กับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้ รายงานฟ้าฝนวันนี้นะครับ ตอนนี้เห็ดเพาะเห็ดละโงกนะครับกำลังออกนะครับ หลังจาก ฝนตกและแดดสักวันหนึ่ง นี่นะครับ ใกล้จะถึงสามแยก เต่างอยแล้วก็จะมีทางบอกนี่นะครับ ตรงไปก็สองสองแปดเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ เลี้ยวขวาสองสามสามเก้านี้ก็จะเข้าเต่างอยนะครับ นี่ตัวนี้น้ำนะครับ น้ำไหล ตรงไปนี้ก็จะเป็น ไปที่บ้าน น้อยนาตาหลิว ตำบลหนองผืออำเภอเขาวงนะครับ ไปจดที่ถนนสองสองเก้าหนึ่ง ยี่สิบหกกิโลนะครับ เลี้ยวซ้ายไปตาม ถนนสองสองเก้าหนึ่งก็จะเข้าเขาวง สี่กิโล เลี้ยวขวาไปตามถนนสองสองเก้าหนึ่ง ก็จะไปนาคูแปดกิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม ช่อง Muad Fuen der นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ รายงานฝนฟ้าอากาศวันนี้นะครับจากช่อง Muad Fuen der นะครับขอบคุณสวัสดีครับ